สวัสดีครับ ผมนายสิรวิชญ์ ทองอนันต์ อยู่สาขาไฟฟ้ากำลัง สองทับสี่ ศูนย์แปดสี่ครับ วันนี้ นะครับเราจะมาเขียนวงจรไฟกระพริบโดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ นี่ครับ S I S I ก็เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค เริ่มจากการเขียนวงจรเราก็ต้องเข้าไปที่ตัวนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า เอาเอาเอา พี แอล ซี ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปที่ สิบหก F แปด เจ็ดเจ็ด มันจะมีสองตัวให้เราเลือกนะครับเราจะต้องเอา พี แอล ซี สิบหก F แปด เจ็ด เจ็ด เอ นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดโอเค อ่าแล้วก็เอามาตั้งได้เลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเป็น อ่า ตัวนี้ เป็น driver ก็คลิกเข้าไปก็กดโอเค ก็เอามาวาง ขยับนิดนึง ขยับให้มันตรงครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี นี้เราจะใช้เป็นตัวของสีแดงหรือ red ก็คลิกเข้าไปแล้วกดโอเค ก็ลาก มาวาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ เป็น ตัวกราว ก็เอามาวาง วางไว้เลย ก็ ทำการ ต่อสาย สามสามเข้าหนึ่ง สามสี่ไปสอง สามห้าไปสามสามแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ก็สิบหกไปหนึ่ง สิบห้าไปสอง สิบสี่ไปสามอ่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็ที่เหลือยี่สิบถึง สิบสามเราก็นำไปต่อเป็นสายกราวได้เลยนะครับ ในกรณีแบบนี้ถ้าอยากให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นก็สามารถกดดับเบิลคลิกแบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันมันก็จะไปต่อสายกาวให้อัตโนมัติ ครับ อีกสองเส้นเราก็ใส่ไปด้วยเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร ครับแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ ครับ แล้วก็ คราวนี้มันเราจะมาเขียนโปรแกรมกันนะเขียน ภาษา C โดยเข้ามาที่นี้นะครับ อันนี้คือ ผมได้ทำการ เขียนตั้งไว้ ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาเข้าที่ complete แล้วก็ ตรวจสอบตรงนี้นะครับว่าถ้าหากว่า มันไม่แบบ ไม่มีข้อผิดพลาดมันจะขึ้นตรงนี้ว่าศูนย์ error นะครับ ก็เข้าไป รอสักครู่ครับ ก็นี่นะครับขึ้นว่าศูนย์ error แล้วก็ถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่า error มันขึ้นยังไงมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนเราก็ลองลบเอาสักตัว แล้วก็กด ตัวนี้ใหม่ อ่านี่ครับมันก็จะขึ้น error แล้วก็เนี่ยมีตัวอักษรที่ขาดหายไป เราก็เติมไป อ่านี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจบกระบวนการนี้ก็กดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ save เอาตรงนี้ ก็ กลับมาหน้านี้ อ่า เรามาปรับตรง พี แอล ซี ครับ อ่าตรงนี้ปรับเป็น ยี่สิบ มิลลิเฮิรตซ์ เอ้ยขอโทษครับเมกะเฮิรตซ์ ก็ตรงนี้เลือกไฟล์ เลือกตามที่ไฟล์ของที่ตัวเองเซฟไว้ก่อนหน้านี้ครับ มันพอเข้ามาถึงหน้านี้ เอ่อมันจะมีให้เลือกระหว่างตัว C กับตัว H ให้เราเลือกตัว H ครับ พอว่าได้เท่านี้เรากดโอเคเลย ครับผม ลองเข้าตรงนี้ครับ play หรือว่า run กดเลยครับ ครับ ก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ สำหรับวันนี้ ผม มา present เท่านี้ครับผมครับ